คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ารับชมชุดวินนะครับแตกสี่ตัว เก้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับสำหรับชุดวินนะครับสำหรับใครที่อยู่ในบ้านแอดนะครับจะได้หนึ่งแปดตัวเจาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักที่มีความโชคดีนะครับเลขธูปบารมีพ่อปู่ก็เข้านะครับหนึ่งแปด นะครับที่แอดคิมได้ส่งเข้าบ้านนะครับ ก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่รักที่มีความโชคดีนะครับคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตร นะครับมังกรทองนะครับในงวดประจำวันที่สิบสองนะครับวันศุกร์ แอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่านะครับไปรับชมสูตรมังกรทองพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับในเดือนกรกฎานะครับ ก็สมคำล่ำลือนะครับสมคำที่แอดคิมแจ้งเตือนนะครับว่าข้อสอบ ช่วงนี้นะครับจะล็อกหนักนะครับเดือนกรกฎานะครับสี่งวดติดแล้ว นะครับเลขสิบตัวนะครับจะเอามาออกแค่สองตัวนะครับก็ถือว่าล็อกนะครับพี่น้องเลขสี่ตัวโอกาส พลาดนะครับก็จะสูง นะครับงวดนี้นะครับแอดก็ไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังนะครับใครที่อยู่ในบ้านได้หนึ่งแปดนะครับสำหรับหน้าห้องแอดเจาะไปไม่ถึงนะครับเจาะสามคู่โอกาสพลาดมันจะน้อยนะครับ ถ้าอยู่ในกลุ่มนะครับแอดจับได้แปดกับสองนะครับมาแปดหนึ่งข้อสอบออกอยู่ที่เก้าหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งแปดบางที่เก้าหนึ่งเป็นข้อสอบล่าง บางที่ก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับบางที่เก้าศูนย์ สำหรับศูนย์หนึ่งแปดหรือว่าหนึ่งแปดบนด้วยกันนะครับงวดนี้แตกสี่ตัวนะครับชุดวินมังกรทองเก้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับสำหรับใครที่อยู่ในบ้านได้แปดหนึ่ง นะครับก็ยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักที่มีความโชคดี ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมสูตรนะครับของมังกรทองก็ระวังด้วยนะครับเดือนกรกฎาใครที่จะชมเพื่อความบันเทิงก็เนาะยังไม่อยากจะลงสอบนะครับก็ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้ข้อสอบนะครับแอดจะเตือนนะครับตั้งแต่วันที่สองเลยนะครับ จนถึงวันที่สิบนะครับสี่ตัวตลอดนะครับงวดนี้ก็มีเลขศูนย์นะครับเลขเจ็ดเลขสามเลขสองก็สี่ตัวเลขนี้ห้า สองตัวศูนย์ สองตัวรวมกันเป็นสองแล้วก็หก หนึ่งตัวกับเจ็ดรวมกันเป็นสี่ งวดนี้แปดล่อมาสามตัวนะครับแล้วก็เจ็ดนะครับสี่ สองนะครับรวมกันเป็นสี่นะครับงวดนี้ก็ นะครับแค่ สองตัวนะครับก็สี่ตัวเหมือนกันนะครับก็จะมีแค่ จะมีเลขเก้า สองตัวนะครับเลขหนึ่ง สองตัวรวมกันเป็นสองตัวนะครับเลขศูนย์ หนึ่งตัวรวมเป็นสามเลขแปด รวมกันแค่สี่ตัวนะครับพี่พี่น้องก็ระมัดระวังด้วยนะครับใครที่ไม่อยากจะลงสอบนะถ้าสอบผ่านมันก็จะเด้งอยู่นะครับ โอเคนะครับพี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรของมังกรทองนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิม จะใช้สูตรตารางวันนะครับช่องแอดคิมนำโชคพอดูก็คือเลขสูตรตารางวัน นะครับก็มีสามสูตรในการบวกลบคูณหารนะครับพี่ซีพี่น้องรับชมก็มีสูตรตารางวันของมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับผม สำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวัน ก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ ข้อสอบออกวันไหนแอดมินก็มาคำนวณให้วันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารนะครับคำนวณวันอังคาร ก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับนะครับ เอฟ ซี พี่น้อง สำหรับวันพุธนะครับผมก็จะมีเลขอ่าสี่เก้าศูนย์หนึ่งนะครับมานะครับผมเลขเก้าศูนย์หนึ่งแปดแตกสี่ตัวนะครับเก้าศูนย์หนึ่งแปดท่านไหนที่จับคู่จับวินแตกสี่ตัวแตกสามตัวก็ศูนย์หนึ่งแปดนะครับแอดจับให้อยู่นะครับ หนึ่งแปดนะครับใครที่อยู่ในบ้านเนาะก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นวันศุกร์นะจะมีเลขหก หกกับเก้าตัวเดียวกันอย่าลืมกลับหัวด้วยนะครับใครได้ตัวเด่นเลขสามเลขเจ็ดเลขสี่เลขหนึ่ง แปด ศูนย์นะครับศูนย์กับแปดคือเลขส่วนเกินนะครับจบคู่จบวินได้เหมือนกัน นะครับวันนี้แอดก็จะคัดลงชุดวินในตารางมีเลขผสมด้วยนะครับจะใช้สูตรมังกรทอง ตัวหนึ่งนะครับสูตรจากทางช่องด้วยนะครับ ก็จะมีเลขศูนย์ เลขหนึ่งนะครับเลขแปดนะครับเลขสาม เลขสี่ นะครับแล้วก็เลขอ่า เลขเจ็ดนะครับตัวที ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ดนะครับแล้วก็เก้านะครับจดไว้แคปไว้นะครับสำหรับตัวเด่น นะครับ สำหรับเม็ดเดียวนะครับชอบก็ตามสายวิ่งสายรูดนะครับ เน้นรูดนะครับอยู่ที่ศูนย์ ชอบค่อยตามนะครับสำหรับศูนย์แอดจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับจะเจาะให้ประมาณสักสามคู่ นะครับจะมีศูนย์ สาม ศูนย์ หกนะครับเลขที่คัดออกไปนะครับแล้วก็ศูนย์ เจ็ด นะครับประมาณนี้อย่าลืมกลับหัวนะครับผมซีพี่น้องหกกับ เก้าตัวเดียวกันกับหัวด้วยถ้ามาศูนย์ เก้าจะวาวุ่น ตามนี้นะครับสำหรับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับหรือ เอฟ ซี น้องจะเป็นศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปดนะครับศูนย์ หกก็ได้นะครับที่คัดออกไปศูนย์ สี่ นะครับถ้ากลัวพลาดนะครับเจาะสามคู่โอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับถ้าเจาะห้าคู่หกคู่ โอกาสพลาดมันจะน้อยหรือว่ารูดเลยนะครับถ้าตัวเด่นมานะครับ สำหรับตัวจี๊ดนะครับก็ระวังศูนย์สามนะครับแล้วก็ศูนย์เจ็ด นะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับพี่น้องอยากไม่ชื่นชอบศูนย์นะครับจะลองให้นะครับบางทีก็มาชุดรอง นะครับงวดที่แล้วเข้าชุดรองนะครับหนึ่งแปด ตัวเด่นไม่มานะครับเข้าตัวรองก็จะมีศูนย์หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง นะครับหกหนึ่ง นะครับหรือว่าเก้าหนึ่งนะครับหกกับเก้าตัวเดียวกันกลับหัวด้วย นะครับถ้าไม่กลับแล้วก็จะว้าวุ่นมันตัวเดียวกันมาเอสคิมกลับให้อย่างเดียวเลยแหละ นะครับหกหนึ่งหรือว่าเก้าหนึ่ง ตามนี้นะครับสำหรับเด่นหนึ่งหรือที่พี่น้องชื่นชอบหนึ่งจะจับเป็นศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่งนะครับหกหนึ่งก็ได้ที่คัดออกไปหรือว่าสี่หนึ่งนะครับสำหรับตัวเด่นก็ระวังศูนย์ หนึ่งแล้วก็ เจ็ด หนึ่งนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบหนึ่งนะครับตัวสุดท้ายนะครับอย่าลืมนะครับก็คือแปด นะครับจะมีศูนย์ แปด นะครับแปด หนึ่ง เลขในรางหกตัวจะลองให้สองคู่นะครับก็คือ หนึ่งกับแปดนะครับแล้วก็แปด หก หรือว่าแปด เก้านะครับกลับหัวด้วยนะครับถ้ามาแปด เก้า แล้วก็จะวาวุ่นนะครับเพราะว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน นะครับ ตัวจี๊ดก็ระวังศูนย์ แปดนะครับแปด หนึ่งนะครับ ตามนี้นะครับสำหรับสูตรจากทางช่องแอดคิมพารวยบางท่านก็บอกว่าแอดคิมทำไมเม็ดเดียวมันเยอะจังเลยนะครับตั้งเก้าตัวนะครับเม็ดเดียวเน้นๆคือศูนย์ ท่านไหนที่ชอบวัดใจ นะครับศูนย์ไปเลยนะครับถ้าศูนย์เยอะอีกก็ตัดครึ่งหนึ่ง นะครับเอาครึ่งหนึ่งของศูนย์ ไม่ต้องมาศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดก็ไม่ต้องเอานะครับเอาศูนย์ครึ่งเดียวพอ <laughs> นะครับตามนั้นนะครับถ้าว่ามันเยอะเนาะนะครับเจาะ โอกาสเจาะนะครับถ้าเจาะน้อยคู่โอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับ สำหรับในบ้านแอดจะเจาะห้าคู่ก็จะแล้วเข้าแปดหนึ่งนะว่าใครที่อยู่ในบ้าน นะครับเดี๋ยวจะให้ดูเนาะ บางท่านก็ยังไม่ได้เห็นเนาะในบ้านแอดนะครับแอดจะให้ดูนะครับใครที่อยู่ในบ้านนะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่ได้เจาะแล้วว่าว่าเจาะไม่ใช่นะครับแอดคิมเจาะให้ด้วยนะครับใครที่อยู่ ในในบ้านของแอดเนาะ นะครับแปดหนึ่งหนึ่งแปดมีเจาะให้นะครับอย่างสวยดี นะครับเดี๋ยวคิมเช็คแป๊บหนึ่ง นี่นะครับใครอยู่ในบ้านนะครับบ้านแอดนะครับเจาะเข้านะครับหนึ่งแปดชุดวินก็มานะครับบางท่านเอาเก้าหนึ่งก็ได้อยู่เนาะชุดวินนะครับนี่นะครับหนึ่งแปดแปดหนึ่งชุดวินก็เข้านะครับชุดใหญ่นะครับ ตามนี้นะครับใครที่อยู่ในบ้านเข้านะครับหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับไม่ต้องกลับ ก็ยินดีด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี มิรักไม่ชื่นชอบตัวที่เจาะให้จับคู่ในตารางได้เลยนะครับงวดที่แล้วแตกสี่ตัวนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สำหรับสูตรเจาะสี่ตัวนะครับแอดจะให้ตัวเด่นนะครับคัดออกมานะครับก็จะมี เก้า หก หกศูนย์ นะครับเก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็จะเป็นเก้าเก้า ศูนย์แปด นะครับสำหรับนะครับผมหกตัวนะครับจะเป็นเก้าศูนย์ เก้าแปดหนึ่งศูนย์นะครับประมาณนี้สำหรับหกตัวนะครับจดไว้แคปไว้นะครับสำหรับแนวทาง สำหรับเบิ้ลนะครับก็ระวังศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งแล้วก็แปด แปดนะครับสามคู่นะครับสำหรับสายเบิ้ล สำหรับวันนี้นะครับก็สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบสูตรจากทางช่องแอดคิมพารวยงวดที่แล้วก็ เจาะเข้าหนึ่งแปดนะครับชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามาใหม่ชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยเอามานำเสนอนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้เลือกข้อสอบเลขวิ่งนะครับชอบแบบวิ่งล่างอย่างเดียวนะครับหรือว่าข้อสอบเลขวิ่งบนนะครับคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดจะไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้มีคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ